ก็เปลี่ยนเป็นจังหวัด เป็นจังหวัดแล้วนะก็แบบเป็นข้ามฟากไป นะครับ แม่น้ำเส้นนี้แบ่งแม่น้ำสายนี้และสายนี้ครับแบ่งเป็น4เส้น ทั้งสายเลยเนี่ย ยาว325กิโล เยอะนะเยอะนะก็เหมือนจากผมไปสุพรรณเนี่ยไปชุมพรเนี่ยประมาณเกือบ700กิโลผมพอรู้นะ
ข้ามจังหวัดเลยอะ
ผมไปถึงหลังสวนนะหลังสวนนะหลังสวนกิจธรรมราชใช่ไหมล่ะ นะครับ ก็ไปเสียเวลาตรงนครไอ้ประจวบเนี่ยประมาณสักเกือบ2 ชั่วโมงกว่าเพราะเป็นจังหวัดที่
ยาว
มันยาวจริงๆนะไปที่ไหนก็เบื่อ
ขับรถเหนื่อยเบื่อมากเลย
เบื่อ อะไรวะนะหลุดปั๊บเข้าชุมพรเลยใช่ไหมเข้าชุมพรเลยนะครับก็มีความยาว325กิโลนะครับก็แบ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ไอ้ปลาระเบิดปลาระเบิด
แล้วเป็น เส้นเป็นสายๆอ่ะเป็นเส้นสี่เส้นเส้นแรกนะเส้นแรกเนี่ย แยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงวัดหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัย
หน้า